สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมนี่นะครับวันนี้เราจะมาทำเฮลิคอปเตอร์กันนะครับผมกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับตัวรีโมทเป็น Radio Link นะครับผม เอ ที เก้า เอส นะครับผมโอเคครับสำหรับลำนี้นะครับเจ้าของส่งมานะครับแจ้งว่าอาการลำมันไม่นิ่งนะครับผมแล้วก็หางนะครับอาการหางโบกหางส่ายนะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวทำการเช็คให้ก่อนนะครับผมแล้วก็เสียบสายเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อเช็คนะครับว่า swash plate นะครับเพี้ยนหรือเปล่าถ้าเพี้ยนก็จะทำการจับ pitch gauge อุปกรณ์เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม swash plate setter ตัว T-bar balance ใบพัดนะครับผม pitch gauge แล้วก็ตัวนี้ขันลิงก์สำหรับ grip blade ซ้ายขวานะครับระดับน้ำพร้อมลุยครับผมครับสำหรับตอนนี้ก็ขั้นตอนเช็ค swash plate นะครับเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผม swash plate เพี้ยน หนึ่งจุดห้า องศานะครับต้องเซตนะครับผมโอเคครับแล้วก็ตัวหางนะครับที่มีอาการสั่นนะครับเดี๋ยวปรับเกณฑ์หางแล้วก็ทำกลไกหางให้ลื่นขึ้นกว่านี้นะครับผมก็ปรับระยะของนี่นะครับ <coughs> ขอโทษครับปรับระยะของนี่ครับคันชักนะครับผมระยะพิษซ้ายขวาของหางนะครับต้องปรับใหม่นะครับผมแล้วก็ปรับเกณฑ์หางใหม่เพราะว่าผมเช็คสายพานแล้วสายพานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับที่เหลือน่าจะเป็นที่กลไกของหางมากกว่านะครับผมโอเคครับก็ไม่มีอะไรนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวลองไปบินทดสอบดูนะครับค่าในคอมพิวเตอร์ตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมโอเคครับลำก็น่าจะอาการนิ่งขึ้นแล้วนะครับครับผมก็ตัว swash plate เสร็จเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็คือการเช็คนะครับ pitch ของ blade ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับต่างอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด องศานะครับก็จะใช้ตัวนี้ปรับลิงก์ได้ง่ายนะครับผมนี่นะครับอะไรนะ
อืม
หางโบก
อือฮึ
นี่หันขวาให้กับลมนะครับ ลมพัดจากซ้ายไปขวา นี่หันหน้าให้ลมครับ มีอาการที่หางนะครับผม เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
อือฮึ
ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่างจากรอบแรกนะครับ ดีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ รอบแรกนี่เขาโบกเลย โบกซ้ายโบกขวาเลย นี่หมุนซ้ายนะครับ อันนี้หมุนขวานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ลมแรงนะครับ โอเค เข้ามานี่เลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมเซตกล่องนะครับ รอบนี้รอบที่สามเซตเกณฑ์หางแล้วก็ ตั้ง สายพานใหม่นะครับผมแล้วก็บิดชุดหางใหม่นะครับชุดหางเอียงมานิดหน่อยนะครับผมส่วนกลไกที่หางนะครับก็มีล้างให้นะครับแต่ว่าตรงแหวนตรงนี้นะครับแหวนที่สไลด์พิษ ซ้ายขวาของหางนะครับ ก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ของเขาฝืดเนี่ยมันจะเป็น นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีรอยพลาสติก ฉีกๆนิดหน่อยนี่นะครับก็คือมันจะขูดกับตัวเนี่ยครับ ล็อกเห็นไหมครับตัวน็อตล็อกด้านบนนะครับที่เอาไว้สไลด์ หางซ้ายขวานะครับผมมีแค่สองจุดนอกนั้นลื่นปื๊ดนะครับลูกปืนไม่แตกนะครับผม ล้างกลไกเช็คลูกปืนให้แล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เซตกล่องไปสามรอบนะครับก็มาจบที่รอบที่สามนะครับผมตรงนี้มีสีเขียวๆนิดหน่อยก็คือหญ้านะครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการบิน test ก็อาการตามคลิปนะครับเดี๋ยวจัดส่งคืนเจ้าของนะครับอันนี้เป็น เพื่อนๆสมาชิกจากต่างจังหวัดนะครับผมส่งมาให้เซตนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับมาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ